สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการ ตั้งซิมการ์ดล็อกนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผม ถ้าเป็นมือถือ Samsung นะครับ วิธีตั้งซิม PIN ล็อกนะครับ เพื่อจะตั้งเพื่อไปใช้ปลดล็อก หรือว่าจะตั้งเพื่อให้ซิมเรามีความปลอดภัยก็แล้วแต่นะครับ สามารถใช้ขั้นตอนนี้ตั้งได้เลยนะครับ ในคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะ สอนตั้งมือถือทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Huawei แล้วก็ Oppo Vivo นะครับผม ในการเข้าเมนูการตั้งค่านะครับ ว่าเมนูการตั้งค่าล็อคซิมแต่ละรุ่นจะอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ในคลิปนี้เราจะทำจบคลิปเดียวเลยนะครับ แล้วก็ จะสอนตั้งค่าซิมทุกค่ายด้วยนะครับ มี Ais true แล้วก็ dtac นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าของใครซิม True นะครับ ก็สามารถตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครใช้ Samsung นะครับทำแบบนี้ได้เลย เมนูตั้งค่าล็อคซิมของ Samsung นะครับ ให้ไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าแล้วก็เลื่อนหาคำว่า ใส่ซิมเข้าไปใหม่ มันจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า ชิวมาตรการและความปลอดภัยนะครับ เลื่อนลงมาล่างๆ ถ้าเป็น Samsung นะ แต่ถ้าในอนาคตเมนูมันอาจจะเขียนหน้าตาเมนูมันอาจจะแปลกๆไปนะครับ แต่เมนูเขาจะเขียนคล้ายๆกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค มาที่ชิวมาตรการและความปลอดภัย แล้วก็หาคำว่าการตั้งค่าความปลอดภัยอื่นๆนะครับ ตัวนี้ล่างสุดเลย มันจะมีคำว่าตั้งค่าล็อคซิมการ์ดนะครับ ตัวบนสุด ให้เราคลิกเข้าไปแล้วก็กดเปิดนะครับ รหัสตัวนี้นะครับ จะใส่มั่วหรือว่า จะใส่ของค่ายอื่นไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นค่ายไหนค่ายนั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทดลองใส่ผิดให้ดูก่อนนะครับ ซิม True นะครับ จะต้องใส่เลข0 4ตัวนะครับ ถ้าเราใส่ 1 2 3 4 แล้วกดตกลง มันจะตั้งค่าล็อกซิมไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ เปลี่ยนสถานะซิมการ์ดล็อกไม่ได้ PIN อาจผิดนะครับ อย่างนี้ถ้าเราเป็นอย่างนี้แล้วให้เราหยุดเลยนะครับ ถ้าเราใส่ผิดเกิน 3 ครั้งซิมเรามันจะล็อกนะครับ ต้องให้ใส่ตรงค่ายอย่างนี้นะครับ ถ้าซิมเรามา True ให้ใส่เลข0 4 ตัวนะครับ อันนี้ผมพยายามจะอธิบายให้ละเอียดที่สุดนะครับ เพื่อ ให้มันเกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ เวลาท่านผู้ชมไปลองทำกันเองนะครับ ถ้าเป็นซิม True นะครับ เราก็ตั้งค่าเปิดปกติเลย กดเปิดนะครับ ใส่เลข0 4 ตัวนะครับ ถ้าเป็นซิม True 1 2 3 4 อย่างนี้ แล้วกดตกลงนะครับ มันจะเปิดได้ สังเกตดูนะครับ ถ้าเราใส่ถูกมันจะเปิดได้ ถ้าใส่โค้ดที่ไม่ใช่เลข0สำหรับซิม True มันจะตั้งไม่ได้นะครับ วิธีจะปิดทำยังไง วิธีจะปิดก็ปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่ 1 2 3 4 มันก็จะเป็นการปิดนะครับ ทีนี้ซิมค่ายอื่นก็เหมือนกันนะครับ ผมจะลอง dtac ให้ดู dtac สำหรับ dtac จะใส่เลข0 4ตัวเพื่อตั้งไม่ได้นะครับ โค้ดมันจะไม่เหมือนกันนะครับ โค้ดตัวนี้นะครับคิดว่าใช้ได้กับ ซิมแต่ละค่ายนะครับ หมายความว่า ซิมของค่ายใครค่ายมันนะครับโค้ดนี้ โอเค อันนี้ dtac นะครับ เราจะมาลองตั้งซิม PIN dtac กัน ไม่ว่าจะเอาไปใช้ปลดล็อกใช้อะไรก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ เอาไปบั๊กปลด Gmail นะครับ โอเค ไปที่ตั้งค่าครับ คิวมาตรการและความปลอดภัย เลื่อนลงมาล่างสุด ตัวนี้ครับ การตั้งค่าความปลอดภัยอื่นๆ ตั้งค่าซิม PIN ล็อก กดเปิดนะครับ เปิด ถ้าเราตั้งผิดนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ 1,800 นะครับ โค้ด dtac คือ 1800 นะครับ ถ้าเราใส่ที่ไม่ใช่ 1800 ลองใส่ 0 4 ตัวดู 1 2 3 4 อันนี้ผมทดลองใส่ผิดให้ดูนะครับ เพื่อท่านผู้ชมให้เห็นถึงความต่างนะครับ ว่ามันใส่ไม่ได้ ต้องใส่โค้ดที่มันตรงตามนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมจะทดลองใส่ผิดนะครับ แล้วกดตกลง มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนสถานะการล็อกซิมการ์ดไม่ได้นะครับ แล้วจำนวนมันจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราใส่ผิดเกิน 3 ครั้งนะครับ ซิมเรามันจะล็อก ทางที่ดีให้ใส่ให้ถูกนะครับ ค่อนข้างย้ำหน่อยนะครับตัวนี้ โอเค ผมจะทดลองใส่เป็นโค้ด 1,800 นะครับ 1800 ของ dtac นะครับ เปิดมันจะตั้งได้นะครับ ซิม PIN มันมีประโยชน์อย่างไร มันก็อย่างนี้นะครับ มันจะติดบั๊ก เวลาเราไปใส่เครื่องอื่นนะครับ เวลาเราไปปลดเมล นี่คือซิม PIN ที่เราทำมาจากเครื่องอื่นนะ เวลาเอาไปใส่ปลดเมลปุ๊บ มันก็จะขึ้นถามอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นถามรหัสล็อก PIN นั่นแหละนะครับ ที่เราตั้งมานี่ อันนี้ก็จะไปว่าถึงวิธีปลดเมลในอีกคลิปหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาสอนทำ PIN เพื่อไปปลดก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็แล้วแต่บั๊กทางจะเข้านะครับ มันก็จะเป็นการ ติดล็อกซิม PIN นะครับ ซิมนี้ก็ไม่ใช่แค่ว่าตั้งเอาไปปลดเมลได้อย่างเดียวนะครับ มันก็เป็นความปลอดภัยที่ซิมเรา มีได้ด้วยนะครับ มันสามารถไปใช้ได้หลายทางนะครับ โอเค อันนี้ผมจะปิดก่อน AIS ก็ทำแบบเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแค่ใส่โค้ดของ AIS ก็คือ 1234 นะครับ โค้ดของเขา อันนี้ผมจะปิดก่อน แล้วเราจะไปต่อกันที่เครื่อง Oppo Vivo และ Samsung กัน เอ้ย Oppo Vivo และ Huawei นะครับ วิธีการตั้ง อันนี้ปิดไว้ก่อน ดูคลิปนี้คลิปเดียวจบตั้งเป็นทุกรุ่น ตั้งเป็นทุกซิมการ์ดเลยนะครับ โอเค สำหรับเครื่อง Huawei นะครับเรามาต่อกันที่ Huawei เลย หัวเว่ยเราก็ใส่ซิมที่เราอยากจะตั้งเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป รอซิมมันขึ้นสัญญาณสักพักนะครับ ขึ้นไหมโอเคมาแล้วนะครับ dtac ขึ้นมาแล้ว ถ้าเป็นหัวเว่ยนะครับ ถ้าเป็นหัวเว่ย เมนูการตั้งค่าล็อกซิม PIN ของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไปที่การตั้งค่า คือหัวเว่ยที่เป็น UI อื่นๆมันอาจจะแบบหน้าตาเมนูคล้ายๆกันนะครับ ลองดูนะครับ ลองประยุกต์พลิกแพลงไปใช้กันดูนะครับ อย่างนี้ถ้าเป็นหัวเว่ยให้เลือกหาคำว่าความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ คลิกเข้าไป เลื่อนลงมานะครับ ล่างสุดเลย มันจะมีเมนูคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ คลิกเข้าไป แล้วก็ให้เราเอาคำว่าการเข้ารหัส ใช่ตัวนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลองกดดูก่อนนะครับ โอเคถูกแล้วนะครับ ให้เราเอาคำว่าการเข้ารหัสและข้อมูลรับรองนะครับ ตัวนี้ คือถ้าเป็นรุ่นอื่นมันอาจจะอยู่ข้างล่างหรือว่าตรงกลางนะครับ เราจำแค่ชื่อเมนูก็ได้นะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ สำหรับหัวเว่ยมันก็จะมีคำว่า ตั้งค่าการล็อกซิมนะครับ ถ้าเราใส่2ซิมมันก็จะขึ้น2บรรทัดนะครับ อันนี้ผมใส่ซิมเดียว มันก็กดเข้าไป แล้วก็กดเปิดนะครับ อย่างนี้มันก็จะให้เราใส่รหัส เหมือนเดิมครับ เราจะใส่ผิดนะ เราใส่โค้ดตามนี้เลยครับ ถ้าเป็น dtac ให้ใส่ 1800 ถ้าเป็นซิม 2 ให้ใส่ 0 4 ตัว ถ้าเป็นซิม AIS ให้ใส่ 1234 นะครับ อันนี้เป็นซิม dtac ใส่เป็น 1800 นะครับ แล้วกดตกลง นี่มันก็จะตั้งได้เปิดได้นะครับ เปิดได้ ประมาณนี้นะครับ แนวทาง อันนี้ผมจะปิดก่อน โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับการตั้งของ Huawei เรามาต่อกันที่ vivo Oppo กันครับ สำหรับเครื่อง vivo นะครับ สำหรับเครื่อง vivo สักครู่นะครับสำหรับเครื่อง vivo นะครับ ให้เรามาที่ตั้งค่านะครับ การตั้งค่า แล้วก็ให้เราเลื่อนหาคำว่า การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างๆนะครับ มันจะอยู่ล่างๆถ้าเป็นของ vivo ใช่เมนูนี้หรือเปล่านะ ถ้าเป็น vivo นะครับ เดี๋ยวย้อนกลับมาก่อนนะครับ ผมก็ทำหลายรุ่นมาจะจำแบบสลับสับสนกันหน่อยนะครับ ถ้าเป็น vivo ให้มาเมนูนี้นะครับท่านผู้ชมเอาใหม่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่ถ้าเป็น vivo ให้มาที่การตั้งค่าครับ แล้วก็เลือกคำว่าความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างๆครับมันจะมีคำว่าการตั้งค่าความปลอดภัยเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไป มันก็จะมีคำว่าตั้งค่าล็อคซิมการ์ดนะครับ แต่ละรุ่นมันจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับแต่โดยรวมแล้วการตั้งจะเป็นประมาณนี้นะครับ ขอแค่เราหาที่ตั้งล็อคซิมการ์ดเจอแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ใส่โค้ดตัวนี้ จบเลยนะครับ เรากดเปิด อันนี้ของผมมันเป็นซิม 2ก็ใส่ไปนะครับซิม2ซิม1ซิม2ซิม1ก็ใส่เป็น0 4ตัวนะครับ แต่ผมยังจะไม่ตั้งนะครับเครื่องนี้เพราะว่ามันเป็นซิมเน็ตนะครับถ้าใครจะตั้งซิม1ซิม2มันก็มีให้เลือกนะครับเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวผมตั้งให้ดูนะซิม2เป็นซิม AIS ผมก็เลือกข้างล่างมันจะมีซิม1ซิม2อยู่ซิม2ฝั่งนี้ แล้วก็กดเปิด เดี๋ยวตั้งให้ดูนะครับถ้าเป็น AIS ใช้โค้ดนี้1 2 3 4แล้วกดตกลงมันจะตั้งได้เห็นไหมครับ มันจะตั้งได้นะลองไปใช้กันดูนะครับ วิธีปิดนะครับพอแบบว่าเราตั้งซิมเสร็จแล้วเอาไปปลดล็อก Gmail จากเครื่องอื่น เราจะปิดเราก็แค่เอาซิมมาใส่กับเครื่องเดิมนะครับแล้วก็มาเมนูที่ผมพาทำแล้วก็กดปิด แล้วมันก็จะให้เราใส่รหัสอีกรอบก็ใส่1 2 3 4กดตกลงเป็นการปิดนะครับแค่นั้นเองสำหรับเครื่อง vivo นะครับเมนูการตั้ง ต่อมาเครื่อง Oppo สำหรับเครื่อง Oppo นะครับ Oppo โอเคสำหรับเครื่อง Oppo นะครับ Oppo อันนี้เป็น Android 9 นะครับถ้าเป็น Oppo Android 10 ก็เมนูมันก็จะคล้ายๆแบบนี้แหละนะครับมันจะไม่หนีห่างกันมากนะเมนู ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า อุปกรณ์และความเป็นส่วนตัวนะครับ บางรุ่นมันอาจจะไปซ่อนอยู่ในการตั้งค่าเพิ่มเติมหรือว่าความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับสำหรับบางรุ่นนะแต่ของผม Oppo รุ่นนี้มันจะอยู่ในตรงนี้อุปกรณ์และความเป็นส่วนตัวนะครับการตั้งซิมพินกดเข้าไป แล้วก็เลื่อนหานะครับมันจะมีคำว่าตั้งค่าล็อคซิมการ์ดตรงนี้อยู่นะครับกดเข้าไป นี่แล้วก็กดเปิด เหมือนเดิมครับก็ใส่รหัส ที่เราต้องการตั้งนะครับ ค่ายไหนค่ายนั้น ประมาณนี้นะครับลองไปใช้กันดูนะครับผม